ตรงตรงกลางได้ป่ะจ๊ะมองนี่
จ้า จ้า
อ่า ต้นเหยื่อๆนี่แต่มัน
นั่นแหละ วันนี้ต้นน้อยๆ
ต้นน้อย
ต้นน้อยๆปลูกคู่กันเลยบอก
เสือเสือมองนั้นนี่นี่ดีบ่มองนะ
ตรงตรงใกล้ๆต้นขนุนมันต้นใหญ่เด้
ต้นเหยื่อ
ค่อยว่ามองมองนี่ดีกว่า เนาะ โอ้ยมันต้นขนุนคือกัน
นี่สีงามเดียวบ่
มองได้ดีเหรอ
ไว้มองนี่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 
เออ
มองนี่น่าจะ
แมนกระสันกระยับเขาต้นนี้ขึ้นมาอีก
จ้ะ
จ้าแล้วก็ต้นนั้นใส่
เพื่อเพื่อแทนเสีย
จ้า
ตามว่างอ่ะ ต้นนี้ยับขึ้นอีกน้อยหนึ่งบ่
จ้ายับขึ้นมาอีก
ตรงนี้ได้บ่
โอเค กราบสวัสดีค่ะ
เบิ่งฟังเดียวเด้อเจ๊
ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ คลิปนี้ก็ทำการลงมือ ปลูกต้นมะยงชิดนะคะ ให้พี่โปโป้ปลูกให้แล้วนะคะพี่โปโป้นะคะ เอาไว้ให้พี่โปโป้นั่งเล่นตรงนี้นะคะก็คือ ฝั่งทางซ้ายนี่ก็เป็นจุดที่จะวางบ้านชมพูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะยงชิดนะคะให้พี่โปโป้ได้มานั่ง กินมะยงชิดเล่นๆอยู่ข้างบ้านนะคะ นี่แหละ
โอ้โห
แล้วส่วนมะม่วงแก้วเนี่ยเดี๋ยวน้องมนต์ก็จะปลูกตรง มะม่วงแก้วนี่ปลูกตั้งใจมาปลูกเป็นร่มนะคะ นั่นเป็นร่มเงา เดี๋ยวน้องมนต์หาที่ปลูกมะม่วงแก้วก่อน มะม่วงแก้วโบราณ มันก็จะต้นโตไวใหญ่ไวนะคะ เอออาเจ้าอย่าลืมไปเอาดินมาดินดำมาห้องกวนน้ำหน่อย
จ้ะ ไปไหมพ่อ ถุงดินดำอยู่ข้างรถนะ
ก็มะยงชิดนี่ก็โตไวเหมือนกันนะคะ ปีหน้าก็จะได้กินแล้วนะคะพี่โปโป มะม่วง แก้ว มะม่วงแก้ว โบราณ หาที่ไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าคนละอันต้องมากเลยถ้าเป็นโฮเงามันนะ ตัวนี้เอา ไปไว้ใส่จ้ะ
ค่อยหาหม่องกัน ตรงนี้เลยนะคะมะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงแก้วโบราณปลูกตรงนี้เลยก็ อีกไม่เกินเดือนสองเดือนก็จะให้ร่มเงาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นร่มเงา ให้กับอ่าที่จอดรถนะคะ ที่นั่งเล่นที่จอดรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีร่มของมะม่วงแก้วต้นนี้แหละ ปกคลุมอยู่ ก็ปลูกตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็ ออกดอกออกลูกแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็น ต้นเสียบยอด นะคะ เป็นกิ่งเสียบยอด เดี๋ยวหน้ามะม่วงก็จะออกดอกออกลูกแล้ว ปลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะ ไม่ต้องลึกหลายก็ได้เด้อจ้ะ เพราะดินข้างล่างมันแข็งไหม ยันหากมันหากินบ่ได้ ก็จะเป็นร่มเงาให้กับโรงจอดรถแล้วก็ที่นั่งเล่นด้วยนะคะ เวลาโตขึ้น
คนมันเจมันโฮมเงา พอดี บอบอก ว่าแต่ไปกว้างมันก็ได้ มันมัน มันก็จะไปที่ ฝนตกเหือหอนเนาะ แต่เธอเสีย กินกินง่าง่าได้ป่ะจ๊ะนี่ทั้งหมด
จ้า
ได้ไหมคะ
เอาเอา เอา แม่นบ่ เออนั่นแหละ
นี่ป่ะ
จ้ะ
เอาคือเธอละสองอยู่สองงามเขาขึ้นมา
<laughs>
เอาใหญ่ก็สูง
ตรงนี้น้ำมันชุ่มอยู่แล้ว ดินมันก็ไม่ใช่ว่าจะแน่นมากเนาะแต่ต้นไม้มันนานโตจัง
เป็นมันเป็นดินดินแบบ ดินเหนียวดินนะนะ
อืม
มันต้องเหยียบตรงนี้มันจะแน่น
แต่ต้นมะม่วงมันก็ชอบอยู่นะดินแบบเนี้ย
จ้ะ
ต้นมะม่วงมะพร้าวแต่ว่าต้นอื่นมันไม่ชอบ ดอกไม้บานสะพรั่งทั่วสวนค่ะ เอฟ ซี ก็ได้เวลา พี่น้ำมนต์จะได้เก็บดอกไม้นะคะเก็บเมล็ดพันธุ์ดอกไม้มา เอาไว้แถมให้ เอฟ ซี อีกแล้วนะคะเนี่ย ออกเยอะแยะเลย นะคะ อืม บานสะพรั่งทั่วสวนเลยนะคะ เดี๋ยวก็ได้เก็บเมล็ด ดอกไม้ เอามาฝากให้ เอฟ ซี ด้วยนะคะเวลา เอฟ ซี สั่งของสั่งผลิตภัณฑ์ นะคะ ก็ระบุให้น้องมนด้วยนะคะถ้าท่านใดต้องการเมล็ดดอกไม้ดอกบานชื่นนะคะไปปลูกนะคะ ระบุ ให้น้องมนด้วยนะคะว่า เอาเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ด้วยนะคะน้องมนก็จะแพ็คเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ใส่กล่องไปให้ด้วยนะคะแถมฟรีค่ะ นี่ค่ะท่านใดต้องการก็ระบุได้เลยนะคะ เมล็ดพันธุ์ดอกบานชื่นนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะหลากสีสันนะคะ สะเดาก็กำลังงามนะคะสะเดานี่เป็นพุ่มงามเลยนะคะ อีกหน่อยก็จะได้กินสะเดาแล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตาม ชมคลิปจนจบคลิปนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่เมตตาเข้ามารับชมคลิปจนจบค่ะ กราบสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านค่ะ ดูบวบของน้องมนนะคะตอนนี้บวบนะคะโอ้ยเลื้อยเต็มเลยนะคะออนซอน นะคะ นั่นคือเครือบวบค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้เครือบวบมันกำลังเลื้อยกระจายเต็ม เรียกอะไรนะ อ่า ค้างนะคะค้างบวบนะคะ มันกำลังเลื้อยขึ้นไปเต็มค้างบวบแล้วนะคะ เขียวสวยนะคะอีกหน่อยก็ได้เก็บลูกบวบกินไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะเต็มต้นเลยนะคะ เลื้อยเต็มเลย